ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษหลักของป สอง นะคะ เรายังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง greeting อยู่นะคะ นักเรียนก็คือการ การทักทายการสนทนากันใช่ไหมคะ อ่ะ ทบทวนอันนี้นะคะ ประโยคนี้คือ Hello my name is เป็นการแนะนำตัวเองใช่ไหมคะ ก็เติมชื่อของนักเรียนไป จากนั้นเราก็จะถามชื่อเพื่อน What's your name ก็คือคุณชื่ออะไรนั่นเองใช่ไหมคะเมื่อถามแล้วก็ต้องตอบ อ่าแล้ว B ก็ตอบว่า my name is แล้วก็เติมชื่อที่เราตอบไปนะคะอ่านี่คือการทบทวนนะลูก อ่าต่อไปเมื่อเราเรารู้จักกันแล้ว เราก็จะพูดว่า nice to meet you nice to meet you too ใช่ไหมคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน อืม อ่ะ อันนี้คือเราทบทวนนะลูกนะ อ่ะ เมื่อเรารู้จักกันทั้งสองคนแล้วใช่ไหมคะ ทีเนี้ยจะมีบุคคลที่สามคือเราจะแนะนำเพื่อนของเรานะคะ คือผู้ชายคนเนี้ย คนที่ใส่หมวกเนี่ยจะแนะนำคนนี้ให้ผู้หญิงรู้จัก จะพูดยังไงมาดูกันนะคะ ก็คือ This is my friend This is my friend แล้วก็เติมชื่อของเพื่อนไปนะคะ อ่ะ this this แปลว่านี่ใช่ไหมคะ is is แปลว่าเป็น อยู่คือ my my ก็คือของฉัน friends ก็คือเพื่อนนั่นเองคำว่า friends แปลว่าเพื่อนนะคะ This is my friend นี่คือเพื่อนของฉัน แล้วก็เติมชื่อเพื่อนของนักเรียนไป อย่างเช่นคนนี้อาจจะชื่อว่า อาจจะชื่อว่าอะไร ทอม อ่ะแล้วก็เติมชื่อเพื่อนว่า ทอม ตรงนี้ และชื่อของเพื่อนเรานะคะ ทอมมีคนเดียวในโลก ดังนั้น ทอม ตัว T ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ทอม This is my friend Tom นั่นเองนะคะ อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้ก็คือคนนี้แนะนำไปแล้วใช่ไหมคะ แนะนำผู้หญิงคนนี้ว่าคนนี้คือทอมใช่ไหมคะ This is my friend Tom ก็คือนี่คือเพื่อนของฉัน ทอม นั่นเองชื่อทอมใช่ไหมคะ จากนั้น A เนี่ยคนที่ใส่หมวกเนี่ยจะแนะนำผู้หญิงคนนี้ให้ทอมรู้จัก ก็เลยบอกว่าทอม ทอม this is Lisa Tom, this is Lisa. อ่ะ สมมติว่าคนนี้ชื่อลิซ่านะคะ คนนี้ก็เลยบอกว่าคนที่ใส่หมวกเนี่ยบอกว่า Tom นี่ลิซ่านะ อ่า อย่างนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นการแนะนำเพื่อนของเพื่อน แนะนำเพื่อนเราให้เขารู้จัก แล้วก็แนะนำคนที่เรารู้จักให้เพื่อนเรารู้จักนั่นเองนะคะ งงไหมคะ อ่า อันนี้ก็คือประโยคพูดคุยสนทนาแนะนำกันนะคะ ในเรื่องของ greeting นะคะ อ่า มาดูใบงานที่เราจะทำกันค่ะ อ่ะ มาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ อันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราค่ะ อ่า ก็คือเรื่อง greeting เหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนพูดฝึกพูดประโยค เนี่ย ประโยคเนี้ย แล้วก็จดคำศัพท์หรือว่าจดประโยคเนี่ยลงในสมุดนะคะ ก็คือจดอันนี้ลงไป จดอันนี้ลงไป ความหมายแต่ละอย่างนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนแนะนำเพื่อนของนักเรียน ใครก็ได้เติมชื่อเล่นลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้น ประโยคนี้เมื่อเราแนะนำเพื่อนแล้ว เราก็ต้องแนะนำอีกคนนึง เพื่อนอีกคนนึงให้เพื่อนคนนี้รู้จักนั่นเองใช่ไหมคะ เหมือนอย่างคนนี้ค่ะ คนนี้คนที่ใส่หมวกเนี่ยค่ะ ตอนแรกเขาบอกว่า this is my friend แล้วก็ตามด้วย Tom ใช่ไหมคะ This is my friend Tom แล้วจากนั้นเขาก็บอกว่า Tom, this is Lisa. Tom นี่ Lisa นะ อ่า อย่างนี้เองค่ะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ เติมชื่อเพื่อนของนักเรียนลงไปนะคะ แล้วก็ต้องจดประโยคอันนี้ลงไปในสมุดเหมือนกันนะคะ อ่า โอเคค่ะ วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ